สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็ห่างหายกันไปค่อนข้างนานเลยทีเดียวเนาะผมไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลาเกือบเดือนแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนที่ห่างหายไปนานด้วย แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาถึงจนทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับในการแบบผมก็ทำช่องมา2 ปีเกือบจะ3 ปีแล้วเนาะก็ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับ ช่วงนี้ทำไมถึงไม่ได้มาลงคลิปบ่อยๆนะครับ ก็เพราะว่าตอนนี้ผมเรียนอยู่ปี 4 แล้วนะครับ ก็คือต้องทำโปรเจกต์จบเป็นวิจัยจบอะครับ ซึ่งเวลามันก็ไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้แบบเป็นอุปสรรคต่อการทำคลิปนะครับ ซึ่งผมก็ต้องไปทุ่มเทให้กับทางนั้นซะมากกว่าอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบ ทิ้ง YouTube ไปนานพอสมควรเลยเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครหงส์มรกตปี่จีนะครับ ซึ่งก็ปรากฏออกมาในอนิเมะแล้วเนาะหงส์มรกตปี่จีเนี่ยเป็นสัตว์วิญญาณประเภทฟื้นฟูนะครับ เป็นที่รู้จักกันในนาม สัตว์วิญญาณผู้เมตตา อีกทั้งยังเป็น1ใน10สัตว์วิญญาณดุร้าย โดย ปี่จีเนี่ยจะอยู่ในลำดับที่4เนาะและเป็นคนเดียวที่ ไม่ได้เชี่ยวชาญด้านการสู้รบปรบมือกับใครนะครับ แต่แบบจะเชี่ยวชาญทางด้านแบบการรักษาอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่เนาะแต่ถึงแม้ว่าปี่จีเองเนี่ยจะไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้มากมายอะไรขนาดนั้น แต่สถานะในหมู่สัตว์วิญญาณของเธอก็อยู่ใกล้เคียงกับระดับของตี้เทียนเลยก็ว่าได้เนาะในใจสัตว์วิญญาณทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากปี่จีเนี่ยมีความเมตตานะครับช่วยรักษาสัตว์วิญญาณแบบนับไม่ถ้วนเนาะรูปลักษณ์ของปี่จีนะครับเป็นสตรีงดงาม มีผมยาวสีเขียวหยกปล่อยลงมาด้านหลัง ดวงตาสีหยกมรกตรูปร่างสูงโปร่งนะครับ แต่ในอนิเมะเขาก็ทำให้ปี่จีเนี่ยดูเป็นสาวน้อยไปนิดนึงนะครับ ในจินตนาการของผมเนี่ยปี่จีมันต้องเป็นแบบสวยแบบสาวใหญ่อะครับ อารมณ์ประมาณแบบไม่รู้สิ แต่ผมดูในอนิเมะก็ <laughs> ไม่ตรงไทป์ผมเท่าไหร่ในความคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ ในประวัติของปี่จีนะครับ ปี่จีเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์วิญญาณที่ค่อนข้างโชคดีนะครับ เมื่อตอนที่เธอยังเยาว์ตอนที่พลังบ่มเพาะยังอ่อนด้อยอยู่ เธอได้ช่วยรักษาสัตว์วิญญาณอ่อนแอตัวหนึ่งโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ในตอนนั้นเธอไม่รู้ว่าสัตว์วิญญาณตัวนี้คืออะไร จนกระทั่งหลังเหตุการณ์นั้น พ่อของสัตว์วิญญาณตัวนั้นเป็นสัตว์วิญญาณหมื่นปีที่แข็งแกร่งนะครับ ในตอนนั้นเธอก็ไม่รู้ว่าสัตว์วิญญาณตัวนี้คืออะไรนะครับ จนหลังจากเหตุการณ์นั้น เธอก็ได้รู้นะครับว่าพ่อของสัตว์วิญญาณตัวนี้เป็นสัตว์วิญญาณระดับหมื่นปีที่แข็งแกร่งเนาะสัตว์วิญญาณหมื่นปีตัวนี้ก็ได้กลายเป็นผู้คุ้มครองของปี่จีนะครับคอยปกป้องเธอมาตลอดเป็นระยะเวลาพันปีเนาะเมื่อบรรลุพลังระดับพันปี พลังชีวิตของปี่จีก็ เพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ ซึ่งนำไปสู่การไล่ล่าจากสัตว์วิญญาณมากมาย แต่ตัวของปี่จีเองก็ไม่เคยเก็บความแค้นพวกนี้มาใส่ใจนะครับ เมื่อศัตรูเหล่านี้ถูกผู้คุ้มกันของเธอปราบปรามจนบาดเจ็บ เธอก็ร้องขอให้ผู้คุ้มกันเนี่ยไม่สังหารสัตว์วิญญาณที่จะมาสังหารเธอหรือมุ่งร้ายต่อเธอนะครับ และยังช่วยรักษาสัตว์วิญญาณที่จะมาโจมตีเธออีกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นสัตว์วิญญาณที่ใจดีมากๆเลยนะครับ มีความเมตตาสมกับสัตว์วิญญาณผู้เมตตานะครับ ต่อมาสัตว์วิญญาณบางตัวที่เคยได้รับการรักษาจากเธอ ก็ตัดสินใจอยู่เคียงข้างเธอนะครับ แล้วก็คอยปกป้องเธอมาตลอด ภายใต้การคุ้มครองนะครับ ปี่จีก็เติบโตอย่างรวดเร็ว สัตว์วิญญาณที่อยู่รอบตัวก็นำอาหารที่เขาเรียกว่ามีพลังวิญญาณที่สูงนะครับมาให้เธอเนาะ ส่งผลให้การบ่มเพาะของเธอเนี่ยก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ และพลังการรักษาของเธอก็ทวีคูณและแข็งแกร่งขึ้น ในป่าใหญ่ชิงโตเนี่ยมักเกิดสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์สัตว์วิญญาณบ่อยครั้งนะครับ เมื่อพลังของปี่จีเติบโตขึ้น เธอจึงเริ่มปรากฏตัว ในสนามรบต่างๆ พยายามสุดความสามารถในการยับยั้งสงครามและรักษาสัตว์วิญญาณที่บาดเจ็บ เธอทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาสันติภาพในป่าใหญ่ชิงโตในขณะนั้นนะครับ แม้ว่าในตอนแรกเนี่ยความพยายามของเธอจะดูค่อนข้างไร้ผลและแบบไม่มีใครเชื่อถือนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยสัตว์วิญญาณจำนวนมากก็เริ่มติดตามและเชื่อมั่นปี่จีมากขึ้นนะครับ เมื่อพลังของเธอแข็งแกร่งขึ้น เธอก็เริ่มรวบรวมเหล่าหงส์มรกตที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ มาอยู่ในใต้ปีกของเธอเนาะ พวกมันได้ติดตามเธอและสร้างฝันของเธอให้เป็นจริงในป่าใหญ่ชิงโตนะครับ แบบรักษาสันติภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ ครั้งหนึ่งนะครับ เคยมีวิญญาณจารย์ผู้หนึ่ง พยายามที่จะประเมินพลังของปี่จีนะครับ โดยคาดว่าพลังของเธออยู่ระดับ 500,000 ปีถึง 600,000 ปีทว่าความจริงแล้วอายุของปี่จียังไม่เกิน 100,000 ปีนะครับ แต่ตบะการบ่มเพาะของเธอเนี่ยไปไกลจนถึงแบบ4-5 แสนปีเลยก็ว่าได้เนาะ เป็นสัตว์วิญญาณที่เติบโตค่อนข้างเร็วตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะ ซึ่งหมายความว่าภายในระยะเวลาแค่ 100,000 ปี เธอสามารถฝ่าคอขวดไปถึง 5 ระดับนะครับ จนพลังของเธอใกล้เคียงกับ 600,000 ปี หากพูดถึงความเร็วในการบ่มเพาะแล้วก็ไม่ด้อยไปกว่าตี้เทียนเลยก็ว่าได้เนาะ การที่ป่าใหญ่ชิงโตเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วง หมื่นปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ามีราชสีห์ทองคำสามตาเท่านั้นนะครับ แต่กลุ่มหงส์มรกตที่ส่งเสริมสันติภาพก็มีบทบาททำให้ณตอนนั้นเนี่ยป่าใหญ่ชิงโตรุ่งเรืองและเป็นปึกแผ่นมากกว่าภาค 3 นะครับ มีสัตว์วิญญาณทรงพลังจำนวนมากที่อยู่รอบตัวเธอ โดยเฉพาะในแกนกลางป่าใหญ่ชิงโตนะครับ เธอมีอิทธิพลมากกว่าสัตว์วิญญาณเกือบทั้งหมด และแม้แต่ตัวตี้เทียนเองก็ต้องพิจารณาความเห็นของเธอด้วยเนาะ มีข่าวลือในหมู่สัตว์วิญญาณนะครับว่าตัวเธอเองเนี่ยเป็นภรรยาของตี้เทียนเนาะ หรืออย่างน้อยก็มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากกว่าที่จะเป็นเพื่อนกันเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ บทบาทของเธอในตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 2 นะครับ ปี่จีปรากฏตัวพร้อมกับตี้เทียนหลังจากการเสียชีวิตของราชสีห์ทองคำสามตาหวังชิวเอ๋อตี้เทียนและสัตว์วิญญาณจากป่าใหญ่ชิงโตได้ประกาศสงครามกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ในเหตุการณ์คลื่นสัตว์วิญญาณ โดยปี่จีและเผ่าของเธอทำหน้าที่เป็นผู้รักษาเหล่าสัตว์วิญญาณที่ล้มตายแบบเสียชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ยฮะในตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 3 นะครับปี่จีก็ ปรากฏตัวประปรายนะครับแต่เหตุการณ์สำคัญสำคัญเลยก็คือหลังจากจบเหตุการณ์หลักนะครับภายใต้การนำของตี้เทียนเผ่าสัตว์วิญญาณได้ทำสนธิสัญญากับมนุษย์อีกครั้งนะครับ โดยปี่จีก็เป็นหนึ่งในผู้นำของเราสัตว์วิญญาณในช่วงนั้นด้วยเนาะบทบาทของปี่จีในตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 4 นะครับจะเปิดตัวในภาค 4 ในเล่มที่ 9 นะครับ บนดาวเอลเนาะสหพันธรัฐโต้หลัวได้จัดสรรดาวเคราะห์2ดวงให้กับสัตว์วิญญาณนะครับปี่จีได้เดินทางไปยังดาวเอลฟ์กับตี้เทียนจือจีและสัตว์วิญญาณอื่นๆนะครับซึ่งบริเวณที่ปี่จีไปอาศัยอยู่เนี่ยเรียกว่าแดนสุขสงบนะครับปี่จีเนี่ยจะอยู่ทางเข้าแดนสุขสงบและได้ออกมาต้อนรับหวังเทียนอีและคณะตัวแทนจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะครับเธอรู้สึกประหลาดใจที่เห็นนักเรียนชั้นนอกเป็นจำนวนมากนะครับโดยหวังเทียนอีก็ได้อธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมจึงมีนักเรียนโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ส่วนนอกมามากมายเสียเหลือเกินในตอนนี้นะครับจนกระทั่งหวังเทียนอีได้แนะนำเธอให้รู้จักกับหลานเซียนอีเป็นครั้งแรกเธอได้ทำหน้าที่ต้อนรับผู้แทนจากองค์กรต่างๆของมนุษย์นะครับที่ทางเข้าแดนสุขสงบเนาะหลังจากที่ตี้เทียนล้มเหลวในการข้ามเคราะห์ทันสวรรค์เพื่อเป็นเทพปี่จีก็ได้กลายเป็นวงแหวนวิญญาณให้กับหลานเมืองชินนะครับโดยปี่จีเองเนี่ยก็ได้ถามตี้เทียนนะครับว่าจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยแต่ตี้เทียนก็แนะนำให้เธอเนี่ยกลายไปเป็นวงแหวนวิญญาณให้กับหลานเมืองชินเนาะบทบาทในภาค 4 ของปี่จีก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาพบกันในช่วงต่อไปช่วงตอบคอมเมนต์นะครับโดยคอมเมนต์ที่จะมาตอบในคลิปนี้จะเป็นคอมเมนต์จากคลิปของไท่ถ่านนะครับมาที่คอมเมนต์แรกนะครับทำไมผมงงว่าไท่ถ่านในการเปิดตัวมองเห็นเป็นวงแหวนประมาณนี้2เหลือง2ม่วง4ดำผมน่าจะเห็นประมาณนี้นะตอนเปิดตัวครั้งแรกระดับ84ตอนสงครามด่านเจียหลิงระดับ86ตอนจบภาคระดับ 87-88 ประมาณนี้ครับผมก็ไม่ได้ดูละเอียดในส่วนของอนิเมะนะครับแต่ส่วนของนิยายเนี่ยคือวงแหวนวิญญาณของไทฐานจะเป็น2เหลือง3ม่วงนะครับ3ดำเนาะซึ่งไม่เหมือนกันกับในฉบับอนิเมะนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาดัดแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆในตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคหนึ่งฉบับอนิเมะเนี่ยผมแทบไม่ได้ติดตามเลยนะฮะถ้าข้อมูลตกหล่นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะคอมเมนต์ต่อไปได้ยินว่าตั้งแต่ภาค 4 หอวิญญาณค้นพบวิธีทำให้คนธรรมดากลายเป็นวิญญาณจารย์ได้โดยไม่ต้องพึ่งสมุนไพรสำหรับคนรวยเท่านั้นมันก็ไม่แปลกครับแต่ว่าส่วนมากก็จะอยู่ในระดับที่ไม่สูงมากมั้งคิดว่านะเพราะว่าโดยปกติพรสวรรค์เขาก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วใช่ไหมครับเหมือนกับว่าหอวิญญาณไป ใช้เทคโนโลยีในการเร่งให้คนพวกนี้สามารถแบบฝึกฝนได้อะไรประมาณนี้ฮะบวกกับดาวเคราะห์มีพลังวิญญาณที่เพิ่มมากขึ้นด้วยครับก็ทำให้แบบสิ่งนี้ง่ายขึ้นไปด้วยก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะคอมเมนต์ต่อไปถ้าถังซานไม่มีพลังเทพซิวหลัวมีแค่พลังเทพสมุทรยังจะสู้ราชันเทพคนอื่นได้อยู่ไหมสู้ได้แน่นอนครับเพราะว่าถังซานมันมีอะไรมันก็ใช้ครับมันไม่อยากใช้มันก็ไม่ใช้อะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆเป็นคนที่ฝีมือค่อนข้างเก่งนะแล้วก็ใช้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยให้คุ้มค่าที่สุดนะฮะ ถังซานจะไปเวนี้ซึ่ง เอาจริงตำแหน่งเทพสมุทรเนี่ยเหมาะสมกับถังซานมากกว่าตำแหน่งเทพซิวหลัวอีกนะฮะ ในช่วงหลังๆประมาณภาค 3.5 รู้สึกว่าถังซานก็ไม่ค่อยอยากใช้พลังเทพซิวหลัวสักเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าจะไปเวนั้นนะเพราะว่า เหมือนกับว่าถังซานเนี่ยถนัดการใช้พลังเทพสมุทรมากกว่าเนาะ คอมเมนต์ต่อไป ความสามารถในการสะท้อนความเสียหายของมังกรหนามปีศาจ สามารถสะท้อนการโจมตีเจาะเกราะได้ไหมครับ และถ้าสมมุติมังกรหนามได้วิวัฒนาการ กลายเป็นราชันเทพพี่คิดว่าจะเก่งแค่ไหนครับ อันนี้ผมก็ <laughs> คิดภาพไม่ออกจริงๆครับต้องขอโทษด้วย บางทีสัตว์วิญญาณเนี่ยก็ผมก็ลืมไปหลายตัวเหมือนกันนะช่วงนี้กำลังรื้อฟื้นครับเพราะว่า ไม่ได้เข้าสู่วงการของถังซาน คือแบบไปตั้งหน้าตั้งตาทำวิจัยอย่างเดียวเลยนะครับก็เลยแบบว่าอาจจะลืมหลายๆตัวเลยนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ แต่มังกรหนามเนี่ยถ้าแบบกลายเป็นราชันเทพจริงๆก็ ไม่รู้อะให้ทุกคนมาคอมเมนต์ดีกว่าว่า จะเป็นประมาณไหนเนาะโอเคครับคอมเมนต์ต่อไปครับพี่ครับถ้าเรามีวิญญาณยุทธคู่โจมตีบวกช่วยเหลือเราสามารถเพิ่มพลังให้ตัวเองได้ไหมครับถ้าเพื่อนในทีมเพิ่มพลังให้เราพลังเราเพิ่มขึ้นอีกไหมครับมันก็บวกบวกกันไปอีกได้นะแต่ส่วนใหญ่ สาย support เนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นเขาเพิ่มพลังให้ตัวเองนะแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นวิญญาณยุทธสายช่วยเหลือและโจมตีด้วยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเพิ่ม buff ให้ตัวเองได้ด้วยนะคอมเมนต์ต่อไปอยากให้ตี้เทียนเป็นวงแหวนของพระเอกภาค2ก็เป็นไปได้ยากครับเพราะว่าตี้เทียนเนี่ยเป็นคนทิฐิสูงนะครับอาจารย์ผู้เขียนแกก็เขียนให้ตี้เทียนเนี่ยไม่ได้ยอมจำนนให้กับมนุษย์นะครับคือจะสังเกตว่าตั้งแต่ภาค2จนถึงภาค4เนี่ยตี้เทียนแทบไม่ได้ยอมมนุษย์คนไหนนะฮะจะไม่แบบว่าไปเป็นวงแหวนวิญญาณให้ใครก็ช่างเนี่ยฮะยอมตายซะยังดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นทรงนั้นครับแต่ถามว่าตี้เทียนเนี่ยยอมรับฮั่วอีเฮาไหมยอมรับนะครับว่าแบบโอ้โหฮั่วอีเฮามันเจ๋งจริงเพราะว่าแบบมันชนะเราได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มีคนเดียวที่เป็นมนุษย์จะเรียกว่ามนุษย์ก็กระไรกระไรอยู่นะครับก็คือหลานเซียนอีนั่นเองเนาะเป็นคนเดียวเลยนะครับที่ตี้เทียนยอมที่จะหลอมรวมด้วยและอยากเป็นวงแหวนแต่เป็นไม่ได้นะครับเพราะว่าหลานเซียนอีมันมีวงแหวนของมันอยู่แล้วเนาะแต่ตัวของตี้เทียนเองก็อย่างว่าครับถ้าเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยเขาไม่แยแสนะครับเขาจะไม่ยอมเป็นวงแหวนให้เด็ดขาดเลยโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูล ของสัตว์วิญญาณหงส์มรกตปี่จีนะครับถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ